กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง เอ่อตอนนี้ไก่ก็ย่างมาเนาะสิไปเฮือนบ่าวจ่อยเนาะพี่น้อง ไก่สิไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ได้ข่าวว่าเพิ่น ลกกะนะวานนี้เนาะเมียเพิ่นลกกะวานนี้ แล้ว มื้อนี้เพิ่นน่าสิดำเนาะก็เลยสิมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ ตามกันไปเนาะพี่น้องติดตามกันไปเบิ่ง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยเด้อพี่น้อง บ่าวจ่อยและครอบครัวเนาะเพิ่นก็บ่ได้ขี้คร้านปานนั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ เอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยเอื้อยซอยน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออแล้วก็ ไก่ก็ขอโทษเอ่อพี่น้องเด้อที่เมื่อวานนี้เว้าบ่จะแจ้งเนาะที่ไก่ว่าว่า เอ่อ ไก่ไป เย็บหูเนาะไก่บ่ได้ไประเบิดหูเมื่อวานนี้ ก็มีคอมเมนต์มาเนาะว่าไก่ไประเบิดหูเนาะ ที่จริงไก่ไป เย็บหูเนาะพี่น้องเด้อ นี่เนาะกาบ่จ่อย ไอ้เพิ่นน่าสิดำเลย น้องยังบ่แล้วให้ซะพี่น้อง ไปกินข้าวบ่ เพราะว่า ตัวนี้จะดำนะ เออขึ้นกินข้าวบ่ โนโนนี่ เด้อพี่น้อง หน้าเพิ่น หน้าเพิ่นดำนะ เมื่อวานนี้ไผ่ลกกาผู้เดียว
อืม อ่า
เจ้าไปถ่ายซอยอันระบาวแป้บ่
เออแม่นแม่นไปซอยบ่าวแป้ว่าง
อืม มี คนฝากมาให้กำลังใจเจ้าให้เจ้าสู้ๆเด้อเราอ่ะ
โดยโดย สู้ตลอดเนาะ
โดย
สู้
บ่ต้องไปฟังเขาเจ้าเว้าว่าเจ้าอั่น ขี้คร้านจังซั่นจังซี่นั่นที่จริงอันมีคนให้กำลังใจเจ้าหลายอยู่ข้อยไปถ่ายอันเจ้าไปดำนาซอยบ่าวแป้นั่น
อืม
เอ่อ บ่จ่อยเราก็เฮ็ดเวียกของเราอยู่เราบ่ได้ขี้คร้านมันนั่นคันคนขี้คร้านบ่ไปดำนาตากแดดดอกเขาก็ว่านี่
อย่าเจ้าแล้วเนาะ
เอออย่าเขาเจ้าความคิดเขาเจ้า
ห้ามบ่ได้
เออ
ได้คิดได้แหละอันนี้ก็บ่สู้ก็เสร็จแล้วเผื่อลูกเผื่อเมียเนาะ
โดย <laughs>
มันบ่เคยอยู่ผู้เดียวเนาะ ผู้เดียวก็ยังเฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่น้ำอ้ายน้ำน้องเลยเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเลย
โดย โดย เฮ้ยจินดาเอ้ยเห็นยังอยู่ เป็นตาสงสารน้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไฟฟ้าก็บ่มี เป็นตุ่มเป็นผื่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกิดจากเอ่อ
มันเกิดจากความร้อน
ความอย่างหยังดอกมันมันร้อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ นอนก็บ่ได้อยู่ในเนาะ
อืม
ก็เลยออกมานอนอยู่พี่ในครัว
เป็นตุ่มเป็นผื่นพี่น้องเอ้ยจินดา
เด่นนะว่าแมวแมว
อืม
บ้านก็หกไงไปหาก็มาหกได้แหละ หกนั่นใบมะข้อ
เออ
ใบมะข้ออันนั้น นี่
อย่ามันทำนั่นแหละละบ่าวเอ้ย คอยเฮ็ดคอยไปนั่นแหละ
โดยโดยโดย
เฮาก็บ่ได้
บ่สนใจเลยนะไปหวานนึกว่าดอก
เฮาก็ เขาจะว่าแล้วก็ว่าเฮาก็ เราแต่เว้นกำแต่ตัวเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดไปแหละทำส่ำเฮาเฮ็ดได้หั้นแหละ
อืม แม่น ก็ ตะกี้ก็ว่ารถโตสิมาแล้วก็พอดีว่าไปเวียกผมพูดได้ว่าเออ ไปเวียกก็เลยเอาของเพิ่นนี่ไทยให้ก่อนว่ามาแต่ผู้ใดสิเอามาว่ะเพิ่นหักสิมาซอย
อืม เออ เพิ่นไปปากซ่อง
อืมไปปักซองมาพุ่นแหละ
เออ
พอดีได้ดำช่วงแรงอีก เอามือละให้สองให้ไปเมียลกกา
โดยโดยเมื่อวานเราไพ่ลกได้จักมัด
สี่หกมัด
สี่สิบหกมัด
สี่สิบหกมก
โอ
ว่านะ
้ เก่งเนาะผู้เดียวกะ
สองหมัดต่อหมัดหนึ่ง
เออ
รวม
ได้นึกข่าวว่า ลกไปนำเอาลูกไปนำพี่น้องไอ้วานนี่
เออแล่นสามเถื่อสี่เถื่อมันก็สั่นแล้วเนาะอันนี้น่ะก้าเพิ่นลกกันนี่นะ
อืม อืม
ในหน้าน่ะ
เฮ้ย
น่ะ เจ้าเจ้าเจ้าว่า
ว่านมันได้จักสุดปะ
ฮะ
ลินดา
อืม
สามสี่สุดบ่
อะไรวะ
เออ
ว่าที่ไปปักซอง
เอฟ ซี ทั้งเมืองนอกผู้ได้ฝากมานะ
อืม
เอามาจากเมืองนอกผู้ได้สุดนะ
อืม ขี่ไปแล้วลูก
ขี่ยังยังไม่ชัก
เนี่ย
ขี่กันทุกคืน
แม่ ไปเคยไปลูกไอ้ยิบป่ะ
นี่ นี่ ไปลงไปลงไป
มา
ลงมาพี่
ทำแล้วเลย
เฮ็ดกินยังล่ะไผ่
ตำบักหุง
ตำบักหุ่งอืม
เออ
นี่
เดี๋ยวนี่นี่ก็เฮ็ดได้สงสารนี่
เออ
ก็ได้
สวัสดีลุงป้า
นั่นน่ะพี่น้องเป็นตุ่มในหน้าในตากะ มันฮ้อนมันเป็นผื่นพี่น้องเอ้ย
ลูก
อันนี้ตีเนาะ
เฮ็ดหยังสง ตาสงสารพี่น้อง
อืม
อันนั้นก็บ่ฮู้เรื่องหยังดอกพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็ได้สงสารไปตาสงสารกันแหละ
อันนี้นั้น สมบูรณ์เบิดแต่พิอันสมสมองน่ะพิการ
อืม
ไปตรวจในโรงพยาบาลเขาเจ้าก็ว่าอันสำไข่ไข่ไก่ป่านั่น ไข่ไก่ป่ามันน้อยมันใหญ่
เออ
คันว่าสมองเฮาสำไข่ห่านเนาะอันนี้ว่าสำไข่ไก่ป่ามันละบ่
อืม
เพิ่นว่าอันเพิ่นเว้าอยู่เนาะว่าจักสิฮ้องพ่อฮ้องแม่ได้หรือบ่สิบเจ็ด สิบแปดก็ได้
เออ
หากะมันฮู้เป็นบางคำเพิ่นว่า
เออ
บางเทื่อก็บ่ฮู้เลย
เออน้องขวัญนะพี่น้อง
แบบว่าลักษณะว่ามัน คือว่าแล้วเนาะ
มันเกิดมาจากกรรมของมัน
กำ
อ่าพี่น้องเอ้ยหนาน้องจินดาเป็นตุ่มเป็นผื่น
<laughs> จะเอเลยจักกักกักนั่นน่ะ
<laughs> อ่าจับเอากล่องเลยพี่น้อง
จุ้ย เฮ้ย มันสิหยอก อีหลาย
หยอกก็พอพี่น้อง
ตบหน้าแล้วอยากตบแล้วคะแนนนะ <laughs> ก็ใกล้เพิ่นก็ตบเอาแล้ว
งอไอ้ลอย หึ
บ่อีหละบ่ ให้น้ำพอได้ดินี่ให้น้ำพอได้อย่าให้พออุ้มนี่นั่นๆ
ขั้นเขียวเลย เออ
พออุ้มบ่ได้เดี๋ยวก่อนเด้อพอเปื้อนเด้อลูกเด้อสกปรกเนาะ น่ะ
คือมันจะดำหน้า
โอ้ยเออเดี๋ยวพอบ่ได้จะพออะไรถึงอุ้มลูกล้างตัวก่อนนะลูกเนาะ
<laughs> อยากไปน้ำหัวว่ะ เมื่อวานนี่นะเมียอุ้มไปกะ
ดูผม
อยากไปตอนนั้นอีนางวันนี้
เอ้ยมึงเป็นตุ่มเป็นตอมเห็นได้แล้วเนาะ
อืมเอออยากไปน้ำหัวหายนะ
นั่นๆให้น้ำนะให้น้ำนะ ให้นะพี่น้องเอ้ยให้น้ำพอนะพอบ่อุ้ม ให้ไอ้ฮิปดอกครับอันนี้
อืม
ดอก
จ้าจ้า ตบมือตบมือ ตบมือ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 
เข่ามากินเข่าแล้วก็สิลงดำหน้าต่อนะ
อืมเอาเลยมา
จ้า
ผ่าลงมันแดดนะ
เดี๋ยว
ยังยังยัง
แล้วติ๊บมาเด้อมาเด้อมาแล้วติ๊บเข่า <laughs> มากินข้าว มาหาฮิป
เอาเลยมาเลย จ้าเสียอะไรนะพี่น้องเอ้ยสงสารเด็กหน่อยเลย
คืนนั้นก็นอนในเฮือนคุณบอกตะวันขี้เก็บตัวหนึ่ง เล่นชูตุบตา
งูเห่าเข้าไปหา
อืม
งูก็เข้าไป
นี่เพิ่นนี่สิจับ
เออ
อันบ่าวนอนอยู่มันสิจับ
อืม
มันอยากไปหาพ่อมัน ฝนตกแล้วแหละ
เออ
โอ้ยมันหากับมันมืดเนาะมันหากับมืดแล้วมันฝนตกฟ้าลงฮะ มันเสร็จแล้วนะ
อืมอืม
เขี่ยวก็บ่ออก มันอยู่ในแจ้นี่เวลาก็ออกทางนี้แบบบ่เห็นเลยเลย
จะไปหา
<laughs> อยากไปหาพ่ออ่ะเออ
อยากกินน้ำไปแล้วเฮ้ยเอาน้ำกินด้วยฮะ
เออ
เออมากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อกินกันได้กินกับหุ่ง
กินข้าวตำหุ่ง
อ่านี่ว่างก็ไปเอาอะไรน้องอีกไม่ผมมีเวลาเขาก็เลยเห็นในครัวในทางเขาก็ลกก้าให้
เออ
นี่ละว่ามันนี่แล้วจะเป็นร่างตัวร่างสร้างคัดหมอเขายังออก
เออ
บ่าวก็จียำหน้าผู้เดียว
เออเออแล้วลูกน้อยเนาะเห็นยากเติบแล้วเห็นยังกะเห็นหน้ากะแบบนี้แหละโอ้ข้อเอามาใช่ไง
เอาเลยมาแล้วบ่าวเอามาเมื่อคืน
เออ
นี่มันทุกขักเอา
เออ
หน้าเขาจะอ่อยนี่
อ๋อ
กินด้วยเหรอ
เขากำลังกินข้าวมันยันเจ็บท้อง
ว่าอันบอมันคล้ายๆกว่าเขามาแต่เขาบอกแขกมาเมื่อคืนจ้ะ
เออแคทสิงนะ เขาไปทำกันเมื่อคืนไงจะไปเงี้ยงยังไงยังเนี่ย
ไปทางคุณ
อืมว่าจอยข้างล่าง
เด้กินยากแล้ว
แล้วไอ้กุ๊กกุ๊กคือนี่
ไอ้ไอ้
ตะมือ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 ไหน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 
มี เอฟ ซี หลายคนเนาะเออก็คอมเมนต์มาว่าสิบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญมาสอยไฟน้องกินได้บ่เนาะเป็นผื่นเป็นอันเป็นตุ่มแดงๆขึ้นได้เลยตลอด นอนอยู่ในเฮือนก็บ่ได้พี่น้องต้องมานอนกระต๊อบหน่อยพี่เพราะว่ามันลมปล่อยลมลงเขาเนาะพี่น้องเพราะข้างในมันมันบ่ได้
มันห้อน
มันฮ้อน มันฮ้อนหลายบ้านปูนพี่น้องเอ้ยบ้านปูนน่ะ
เปิดหน้าต่างก็ฮ้อน
เออบ้านปูนมันฮ้อนอยู่แล้ว เพราะว่ากลางเว้นมันหลับแดดทั้งวันเลย
มันก็มันก็จ้าจ้าจ้าจับมือจับมือจ้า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 
จ้า ขอนเล่นเลย
จ้า
จ้าจ้าเออเออ
จ้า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 
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะโอ้ยสร้างนี่แม่กันเด้อจินดาเด้อแม่กันเด้อแม่กันเด้อ
บายบายลูกบายบาย
บาย
บาย
บายบาย
จับมือบายบายแม่จับมือเห็ดหัด
ไปไหม
นี่นี่นี่อ่ะบา ย บายบาย
เดี๋ยวให้มันเยี่ยมใหม่เด้อ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวซื้อติดทองติดใหม่ติดมือมาหาเด้อ
อืมเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยทั้งงอนกับเต็มเลยนี่
อืม
เหือ
เออแดงไปพี่น้องเอ้ยโอ้เห็นบ่พี่น้อง ตุ่มเป็นตุ่มโห
อยู่แต่กำนั้นบ่เหือเอาอะไรมันขึ้น
เออเมื่อวานนี้นางก็ไปกับอาบน้ำให้
เหือ
เมื่อได้เปล่า
โดยโดย เบอร์อีกอย่างมันเล็กน้อยเนาะแม่มันก็
เออมันผิวนางมันบ่คือผู้ใหญ่ได้เล็กน้อย
มันก็ เอาลูกตามันแพ้เนาะ
เออ นี่เด้พี่น้อง หน้าที่ว่าจ่อยดำเนาะ เพิ่นขึ้นมากินข้าวก่อน เพิ่นก็สู้ซนสำเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็บ่มีเนาะรถไถก็ เอาเอื้อยเนาะเฮ็ดนี่ก็ไถคาดนี่ก็ บ่เป็นเอื้อยอัน สติ๊กก็เป็นเอ่อ ของแม่เตียงเนาะคือของอีแม่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไปยืม มาคาดมาไถ แล้วก็ดำ ของเพิ่นบัดนี้ แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะที่คอยให้กำลังใจครอบครัวของบ่าวจ่อยเนาะพี่น้องเนาะ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขภาพเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี